กระแสตีกลับหลังรู้สาเหตุ ปมดราม่าอาร์ต พศุตม์ขายหมูกรอบดีอยู่ร้านเดียว กระแสตีกลับหลังรู้สาเหตุดราม่าอาร์ต พศุตม์ขายหมูกรอบดีอยู่ร้านเดียว หลายคนไม่พอใจที่ร้านของหนุ่มอาร์ตโดนถล่มแบบนี้ จากกรณีดราม่าของอาร์ต พศุตม์ขายหมูกรอบดีอยู่ร้านเดียว หลังจากได้ไปออกบูธขายหมูกรอบที่ Central World ซึ่งหมูกรอบของนักแสดงหนุ่มขายดีมาก จนกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาว่า ร้านคุณชายหมูกรอบของหนุ่มอาร์ตขายดีอยู่ร้านเดียว แต่ร้านอื่นในงานขายไม่ได้ ก่อนหน้านี้ทางด้านเพจ Facebook คุณชายหมูกรอบได้ออกมาโพสต์ชี้แจงดราม่าดังกล่าว โดยระบุว่าเห็นดราม่ากันเยอะมาก ที่งานออกบูธ TKD ว่าทั้งงานคุณชายหมูกรอบขายได้อยู่ร้านเดียว ขอแจ้งให้ทราบนะคะ ทุกร้านทุกคนมีต้นทุนพอๆกันค่ะ แต่เพราะคุณอาร์ตเป็นดารามีชื่อเสียง อาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ ซึ่งก็ต้องแลกกับอะไรต่างๆ ที่ต้องมีการพูดถึงกล่าวถึง ดังนั้นเราทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานเตรียมงานออกมาให้ดีที่สุด รวมถึงการตลาดทุกช่องทาง ทุกการโปรโมท เราทำกันอย่างหนัก ทางร้านทำการบ้านทุกอย่างเพื่อมาออกร้านในรูปแบบที่ดีที่สุด เพื่อจะให้ลูกค้าที่มาหาคุณชายหมูกรอบไม่ผิดหวัง ทางร้านไม่มีทางรู้ได้เลยว่าลูกค้าในวันงานของเราจะเยอะหรือว่าจะน้อย ได้แต่บอกทุกคนให้ทำงานให้เต็มที่ ทางเราต้องเตรียมสินค้าค่อนข้างเยอะกว่าปกติ เพราะเราไม่มีทางจะรู้ได้ว่าถ้าเราเตรียมไปน้อย ของหมดก่อน ทางร้านเราของหมดเลิกก่อน อาจจะทำให้ภายในงานลูกค้าน้อยลงหรือไม่ คิดถึงร้านค้ารอบๆงานทั้งหมด ส่วนประเด็นที่ว่าขายได้อยู่ร้านเดียว คนอื่นขายไม่ได้ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าไม่ใช่ร้านดารา คุณก็คงจะยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าร้านนั้นว่าเขาขายดีจริงๆ ร้านอื่นเขาไม่ได้ขายไม่ได้เลยนะคะ คุณอาร์ตเดินซื้อของแทบทุกร้าน อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านมากๆ ซื้อมาให้ทีมงานน้องๆ ส่วนตัวทางแอดมินอยากจะแจ้งนะคะว่าทางเราไม่สามารถบอกลูกค้าให้ซื้อของร้านไหนๆได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากสิทธิ์ของลูกค้าเอง อยู่ที่ว่าเขาอยากได้อยากทานอะไร วันนี้เขาอยากกินไอศครีม คุณจะให้เขาเดินไปซื้อเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่ วันนี้คุณอยากกินทุเรียน คุณจะเดินไปซื้อที่ร้านขนมปังหรอคะ สินค้าทุกอย่างอยู่ที่ความชอบของลูกค้า สินค้าน่าสนใจน่าลองไหม ถ้ามันยังไม่น่าสนใจ เราจะต้องทำยังไงให้มันดึงดูดลูกค้า และสามารถเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาที่ร้านเราได้ยังไง มันคือการบ้านที่ทางร้านของเราทำกันมาอย่างหนักหน่วง เพราะถ้าทำออกมาไม่ดี เชื่อเถอะค่ะว่าที่เป็นร้านดาราจะโดนกระแสดราม่าคูณ2อย่างแน่นอน มากกว่าร้านคนปกติ ทั้งนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้คุณชายหมูกรอบนะคะ ทางร้านดีใจมากๆ ที่ได้เจอกับสาวกหมูกรอบทุกท่าน และเจอกันใหม่ในงานหน้านะคะ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเป็นจำนวนมาก งานนี้กระแสตีกลับไปยังสาเหตุของดราม่าดังกล่าว โดยหลายคนไม่พอใจที่ร้านของหนุ่มอาร์ตโดนถล่มเนื่องจากขายดีเกินไป ซึ่งเป็นเหตุผลที่ไม่โอเค นอกจากนี้บางคนยังเข้ามายืนยันอีกหลายเสียงว่าสาเหตุที่ร้านของหนุ่มอาร์ตขายดีขนาดนี้ เพราะของเขาดีจริงๆ อีกทั้งหมูกรอบยังเป็นอาหารที่ทำยาก และไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำอร่อย